แล้วก็บริษัทชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดออกแบบป้ายโฆษณาตู้ไฟครับโดยเสี่ยปาล์มบางแสนขอขอบพระคุณครับ
ยก3ลุยกันต่อครับเตะซ้ายครับปืนกล ถีบเอาไว้ก่อนครับเพชรศิลา
ในช่วงปลายยกที่ผ่านมานี่ เกิดวิกฤตกับปืนกลเลยนะครับแหมจังหวะโดนแล้วเหมือนทำท่าช็อตไปเหมือนกันครับ แต่ว่าประสบการณ์กระดูกนี่ทำให้รอดมาได้ครับอ่ะยกนี้ยกที่3นะครับคู่เอกครับเพชรศิลาวออุรชาครับกับปืนกลตอสุรัตน์ครับซ้ายกับซ้ายครับ น่าจะฟื้นขึ้นมานะครับสำหรับปืนกล
อ่ะ นี่ครับยี่ห้อปืนกลเดี๋ยวดูครับเวลาแกฉายมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับ วันนี้รุ่นน้องครับเพชรศินี่ครับมาจิ้มหมัดไปก่อนครับปืนกล โอ้ย <laughs> มาดีครับมายังทัดติดกาดอยู่ครับโอ้โหวันนี้ ว่าทำท่าจะฉายนี่ไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยคุณเอก
ลำเลียงเกมเข้าหาใหม่ครับปืนกลครับ ไม่ได้มีแต่แข้งครับพยายามมีหมัดเข้ามาเสริมด้วยนะครับเพราะลูกพี่คุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์นี่ระดับเหรียญทองกีฬาสถาบันเลยนะครับ มวยสากลครับเอาแข้งซ้ายโต้ขึ้นด้วยซ้ายทันทีครับ ซ้ายอีกทีติดบังครับ
ยกนี้เป็นเพียงยกที่3เท่านั้นนะครับ วันนี้เราได้ดูมวยหลากหลายอารมณ์เลยนะครับ มวยได้นับก็กลับมาโดนน็อกก็มีมาแล้วอ้าวโอ้โหศอกโอ้ยทีเดียวครับโชะเดียวแตกเลยครับโอ้โหสั้นๆนะครับศอกซ้ายของเพชรศิลาครับเรียกเลือดเลยครับ
โอ้โหนี่ครับโอ้โหเลือดไหลปี๊ดเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับทางแอนตาซินครับจะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวชกเสร็จต้องมาดูครับว่าเย็บไปกี่เข็ม โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องดูครับโดนทักทายแบบหนักแรงแบบนี้รุ่นพี่โมโหไหมโมโหแล้วครับมาเอาศอกคืน โอ้โหแต่ว่าวงในครับมานัวเนียโอ้โหศีรษะมาบี้กับแผลไปตอนนี้
กรรมการชุมพลครับต้อง ให้แพทย์สนามดูเลยนะครับเพราะว่าเลือดค่อนข้างจะเยอะนะครับ บริเวณหางคิ้วด้านขวาครับ ไกลหัวใจครับ คุณหมอสนามบอกว่าชกต่อได้ครับแต่ว่าเลือดเยอะครับ
โอ้ชกไปเช็ดไปแล้วครับแบบนี้ครับปืนกลครับ โอ้เอาแล้วครับ สมาธิต้องโอ้แล้วนี่ครับมีอีกโชว์หนึ่งครับศอกซ้ายของเพชรศิลาครับแผลเดียวสงสัยจะไม่พอแล้วพี่บอล
ครับโอ้โหแต่ว่าปืนกลครับแหมแกก็ตั้งศอกรอบวกรอสวนอยู่เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูครับว่า จะคนละแผลคนละสองแผลหรือเปล่า โอ้โหนี่ครับแต่ว่า ทางฝ่ายปืนกลกองเชียร์ปืนกลก็ไม่ต้องตกใจครับแกเคยเจอสถานการณ์ที่มากดดันกว่านี้เยอะอ้าวตอนนี้
โอ้ย
เหตุการณ์นี้มันโอ้ยหมดยกหมดยกครับ
โอ้ย
ทยาร้านอาหารริมคลองชนจังหวัดสระบุรีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ตั้งแต่ปลายยก3แล้วนะครับเราเห็นว่าปืนกลเนี่ยเริ่มจะโมโหแล้วครับ ยก4ขึ้นมาก็ลุยเลยครับโมโหแล้วครับเนี่ยสับไปเลยแล้วเตะขวาโดนเททิ้งครับ
ตอนนี้ปืนกลนี่มีกระสุนหลายเม็ดเลยนะครับเพราะว่าแฟนมวยบอกว่าเอาไป 300,000 บาทครับถ้าสามารถชนะรุ่นน้องได้ครับ วงในครับ วงในครับพยายามจะดึงตัวออกมาครับรุ่นน้องนี่รวบไว้เลยครับ
โอ้เท่ากับว่าตอนนี้นี่ 350,000 แล้วนะครับ จากพี่ๆแฟนมวย 300,000 จากคุณสุรัตน์อีก 50,000 ครับ แต่ก็เลือดก็ไหลเป็นทางเหมือนกันนะครับ คนละแข้งครับออกพร้อมๆกันครับพยายามสับแต่ว่าแหม่ศอกนี่มันก็คล่อมไปอีกครับ
โอ้โหนี่ครับ แต่ว่าเลือดยังออกมาเยอะพอสมควรครับ ปืนกลนี่ขอนับเดียวครับไม่ต้องขออะไรเยอะขอนับเดียวครับตอนนี้เปิดเกม โอ้โหแข้งซ้ายตอนนี้ไม่อยากจะอยู่ใกล้ไม่อยากจะให้กอดแล้วครับ
ในความโชคร้ายที่มีแผลแตกก็ยังมีความโชคดีนะครับ คือเลือดมันไม่เข้าตาครับมันออกบริเวณแหม่แก้มครับเอามาแล้วครับของหนักๆของหนักๆมาใช้ของแหลมครับโอ้โหดูขึ้นคอล็อกไว้ก่อนเลยครับมาเสียวเหลือเกินครับคนที่เชียร์เพชรศิลาครับ
แต่เพชรศิลาแกเห็นครับแกเห็นครับแต่ปืนกลก็ยังไม่ยอมครับ เดินเข้าไป เนี่ยครับ ออกได้หมัดเดียวครับแกจับเลยครับเพชรศิลาครับ แล้วก็ตีเข่ารุ่นพี่ไป
โอ้โหนี่ครับ วันนี้ ถือว่า ไอ้หนูจอมมวยจริงๆครับฝ่ายแดงนี่โอ้โหเหลือเชื่อครับระดับปืนกลนี่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองเยอะพอสมควรนะครับ โอ้โหอ่ะตอนนี้ขยับเดิน นี่ครับหมัดยิงหมัดแต่ว่าเพชรศิลาแกก็รวบในเอาไว้ครับ กรรมการแยกก่อนครับ
พยายามจะอาศัยของหนักแล้วนะครับปืนกล ต้องรัวแล้วครับมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดครับมาแต่ว่าความแม่นยำครับ วันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าความแม่นยำในการออกอาวุธมันอยู่ที่เพชรศิลาครับเนี่ยครับ ออกค่อมไปหมดครับปืนกล
ปืนกลหายไปนานด้วยนะครับแหมวันนี้ดูกลายเป็นช้าไปเลยครับ ลุยต่อครับยังไม่ยอมนะครับปืนกลครับ โดนแข้งซ้ายมาก่อนครับ โอ้แม่ยังคำเป้าไม่เจอครับหมัดของปืนกล
อยู่ในช่วงปลายยกที่ 4 ครับ ว่าเดี๋ยว จะหมดยกพักให้น้ำให้ท่าว่าแล้วเชื่อว่าต้นน้ำยกต่อไปนี่น่าต้องมีจังหวะตื่นเต้นหวาดเสียวแน่ครับตอนนี้หมดยกที่ 4 พักเอาไทยนะครับเพชร CPF จะเจอกับผู้ท้าชิงนี่สุดอันตรายเลยครับจากฟิลิปปินส์เอลวินบาดูล่านะครับสัปดาห์หน้านะครับในวันอังคารที่ 26 เมษายนครับจากสนามมวยนานาชาติรังสิต True for You ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับวันอังคารหน้าติดตามครับมีมวยสากล โอ้โหแต่ว่าตอนนี้บนเวทีรุ่นพี่ไม่ยอมครับรุ่นพี่ไม่ยอมแต่ว่ารุ่นน้องครับ ไม่อยากจะอยู่ห่างเลยครับ
พยายามจะล็อกไว้ก่อนเลยนะครับเพชรศิลา ปืนกลครับต้องอาศัยหมัดกับศอกเท่านั้นนะครับแข้งซ้ายอย่างเดียวนี่อาจจะเอาน้องไม่อยู่ครับหมัดกับศอกเท่านั้นครับเวลายังเหลืออีกเยอะนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับมวยมันวันศุกร์ทาง True for You ของเรานะครับเจอกันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับเปิดหัวนี่หลานย่าโมววัฒนาครับเจอกับศักดิ์นรินทร์สจโต้งปาจีนนะครับ106คู่ที่2นี่เสือภูเขาบังมัดคลองตันครับต่อปอนด์หนึ่งให้กับเพชรอนันต์ปอจรินศักดิ์ครับ122กับ123เหนือศิลาวอุรชาครับพี่ชายของเพชรศิลาคนนี้ครับเจอกับคลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับ114กับ115หรือคลาสสิกอายงยิมนะครับส่วนคู่เอกนี่เพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์ครับเจอกับฟ้าประธาน JFT สนุกเกอร์เกาะล้านนะครับเพชรไทยแลนด์นี่ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ครับ120กับ121แล้วก็4คู่ในช่วงหลังยังน่าสนใจนะครับคู่เอกเป็นรถพ่วงพนัสท็อต muaythai ครับเจอกับภูมิพัฒน์ศักดิ์รุ่งเรืองครับก็ติดตามกันได้นะครับพรุ่งนี้ครับมวยมันวันศุกร์ก็เจอกันเวลาสวยๆแบบนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
สวมบทลูกพี่แล้วครับปืนกลครับ สวมบทลูกพี่สุรัตน์แล้วครับ มวยสากลสมัครเล่นครับ ตอนนี้หมัดอย่างเดียวครับ แต่เพชรศิลาสายตายังดีนะครับวันนี้วออุรชาส่งประกวด3คนนะครับนี่คนแรกครับส่วนอีก2คนในช่วงที่2นะครับทางเพจมวยเด็ด789ครับเดินเข้าหาครับปืนกลครับยังไม่ยอมครับ เนี่ยแหม
โอ้โห
พยายามจะเล็งแต่ว่า เพชรศิลานี่แกเห็นหมดนะครับ
ถือว่าเป็นนักชกที่โด่งดังประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วครับฝ่ายแดง แต่ว่านี่ครับ <laughs> ว่าวันนี้ติดติดขัดขัดไปหมดเลยครับรุ่นพี่ฝ่ายน้ำเงินปืนกลโอ้แต่ความพยายามแกนี่ ถือว่าผ่านเลยครับความพยายามแต่ว่าวันนี้ครับ อาจจะด้วยสภาพร่างกายอย่างที่คุณเอกเรียนไว้ครับว่าแกก็ห่างหายจากเวทีไปสักระยะหนึ่งเลยครับทำให้ ภาษามวยบอกอืดอืดจังหวะเร่งมันเร่งไม่ขึ้นครับออกอาวุธมันก็ช้าไปนิดนึงนะคุณเอกนะ
ก่อนหน้านี้ก็มีรายการจะชกไปเดินเหยียบตะปูเข้าให้ครับ พอไฟนี้มาขึ้นชกเนี่ยเดี๋ยวแม่ดูช้ากว่าน้องไปเลยครับเอาแข้งซ้ายครับปืนกลครับ เพชรศิลาก็ไม่เป็นเป้านิ่งครับ ถอยบ้างออกซ้ายออกขวาบ้างครับ โอ้โห เดี๋ยวดูครับไล่จนกระดานหรือเปล่าครับปืนกลแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับตอนนี้ครับ หมดยกสุดท้ายครับชื่นชมทั้งคู่นะครับวันนี้สู้กันได้สุดยอดมากๆครับ ทั้งซ้ายรุ่นพี่แล้วก็ซ้ายของรุ่นน้องครับนี่คือหัวจิตหัวใจของนักสู้นะครับ ก้มลงกราบรุ่นพี่เลยครับเพชรศิลาครับ
อีกอึดใจเดียวครับเดี๋ยวจะรู้ครับว่าคืนลูกเก่าหรือว่าคืนลูกใหม่ครับ
เดี๋ยวดูอย่างเป็นทางการบนเวทีนะครับพี่
แต่ว่า ครับโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ กรรมการหันไปชูมือให้ไฟแดงครับเพชรศิลาวอุรชาครับวันนี้เฉือนเอาชนะรุ่นพี่ปืนกลต่อสุรัตน์แบบสุดสนุกเลย